สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่ออย
สวัสดีค่ะพี่มะเหมี่ยว
ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ไลฟ์สดประจำเดือนมีนาคมของเรานั่นเองนะคะ วันนี้พี่มะเหมี่ยวก็มากับคู่หูดูโอคนใหม่นะคะ ก็คือพี่ออยนั่นเองนะคะ ฝากพี่ออยไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกท่านด้วยนะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะพี่มะเหมี่ยวและสวัสดีผู้ติดตามทุกคนนะคะ วันนี้พี่ออยนะคะก็จะมาขอความรู้แล้วก็มีเรื่องที่จะมาปรึกษาพี่มะเหมี่ยวค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าพี่ออยมีเรื่องที่จะมา เดี๋ยวเรามาดูกันว่าพี่ออยอยากรู้เรื่องอะไรนะคะ
ใช่ค่ะอ่ะ ตอนนี้นะคะมีผู้ชมทางบ้านนะคะ เข้ามาแล้วทั้งหมด หก ท่านนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะคะ ต้องบอกนิดนึงนะคะว่าท่านที่จะร่วมสนุกกับเราเนาะพี่ออย ก็จะต้องขึ้นหัวผู้แชร์ด้วยนะคะ
ค่ะ
การที่จะขึ้นหัวผู้แชร์ก็คือจะต้องเปิดแชร์เป็นสาธารณะเนาะ อ่ะ อันนี้นะคะเห็นที่หน้าจอของพี่มะเหมี่ยวไหมเอ่ย อ่า อันนี้จะเป็นช่องทางการติดต่อหรือติดตามนะคะ
ค่ะ
ทางโซเชียลมีเดียนะคะ จะมีทั้งหมด สาม ช่องทางนะคะ ก็คือ Facebook และ YouTube ใช้ชื่อว่าพิพิธภัณฑ์แร่และหินจังหวัดระยองนะคะ แล้วก็ Instagram ใช้ชื่อว่าระยอง Museum Underscore ดี เอ็ม อาร์ ค่ะ ใครที่ยังไม่ได้ติดตามกันไปติดตามกันไว้ได้เนาะ อย่างตัวเพจ Facebook กับ Instagram นะคะ เราจะมีเกมประจำสัปดาห์ให้เล่นกันทุกสัปดาห์เลยค่ะ ลงเกมวันจันทร์เฉลยวันศุกร์เลยค่ะพี่ออย
ค่ะ
อ่า ตอนนี้นะคะ ผู้ชมทางบ้านนะคะ เข้ามาแล้ว แปด คนนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะคะ
ค่ะ ใครที่เข้ามาแล้วนะคะ อย่าลืมแชร์เป็นสาธารณะด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เพจของเราด้วยค่ะ
อ่า ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ แชร์แล้วน้องปันนะคะ แชร์แล้วขอบคุณมากนะคะ หลายๆท่านก็พี่มะเหมี่ยวก็คุ้นหน้าคุ้นตากับหลายๆท่านดีดู <laughs> หลายๆท่านนะคะเนาะ
ค่ะ
อ่า น้องเบสสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ่า ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะคะ ตอนนี้เข้ามาแล้ว เก้า ท่าน เราจะเริ่มกันสักประมาณคนกี่คนดีคะพี่ออย
ประมาณสักสิบห้าคนดีไหมคะพี่มะเหมี่ยว
ได้เลยค่ะ สิบห้า คน เพราะฉะนั้นนะคะ คนที่อยู่ในไลฟ์อย่าลืมช่วยกันกดแชร์นะคะ แชร์ให้เพื่อนได้เห็น แล้วก็ให้เพื่อนได้เข้ามาร่วมสนุกกับเราเนาะ แชร์แล้ว แชร์แล้ว ขอบคุณมากนะคะ อ่า ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะคะ และที่เห็นบนหน้าจอของเราตอนนี้นะคะ ก็คือคลาสเรียนออนไลน์นั่นเองค่ะ ตอนนี้นะคะ เรามีทั้งหมด สิบสอง เรื่องแล้วนะคะ ใครที่อยากจะเรียนกับเรานะคะ สามารถติดต่อเราเข้ามาได้นะคะ เพียงแค่คุณเอ่อรวบรวมคนทั้งหมด ห้า คนขึ้นไปนะคะ ถ้าหากคุณครูที่ดูไลฟ์สดอยู่อยากสนใจอยากจะให้นักเรียนเข้ามาเรียนก็สามารถติดต่อเรามาได้นะคะ
ค่ะ
ทุกอย่างฟรีหมดนะคะ ตอนนี้เรามีทั้งหมด สิบสอง เรื่องก็จะมีเรื่องหิน เรื่องแร่นะคะ ซากดึกดำบรรพ์ วิวัฒนาการของสิ่งมีชีวิต ธรณีพิบัติภัย เรื่องโลกนะคะ ปิโตรเลียม น้ำบาดาล ทรัพยากรธรณีประจำจังหวัด ซากดึกดำบรรพ์ภายใต้กล้องจุลทรรศน์ หินภายใต้กล้องจุลทรรศน์ และแร่ภายใต้กล้องจุลทรรศน์นั่นเองค่ะ
ค่ะ มีคนเข้ามาเยอะแล้วค่ะพี่มะเหมียว
อ่ายินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ หลายๆท่านก็อย่างที่บอกค่ะว่าคุ้นเคยกัน แล้วก็บางท่านนะคะ พี่มะเหมี่ยวก็จำได้นะคะว่ามีคนที่ได้ของรางวัลแล้วพี่มะเหมี่ยวก็ส่งไปให้เรียบร้อยแล้วเนาะ
ค่ะ
ยินดีต้อนรับนะคะ อย่าลืมนะคะ กดแชร์ให้เรานิดนึงนะคะ กดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ อ่า สิบสองท่านแล้วค่ะพี่ออยค่ะ อีกสามท่านนะคะอีกสามท่าน
อีกสามคนเท่านั้นนะคะ
ใช่ค่ะ อีกสามท่านเราก็จะเริ่มเรื่องแรกกันแล้วนะคะ เนาะ ยินดีต้อนรับทุกคนเลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ สิบสามแล้วค่ะ โอ้โห พี่มะเหมี่ยวคือลุ้นมากนะคะ ลุ้นมากตอนนี้นะคะ อีกสองท่านเท่านั้นนะคะ อีกสองท่านเท่านั้นค่ะ
เรา
อ่า แล้วก็ระหว่างรอคนเข้ามานะคะ ก็ขอประชาสัมพันธ์สักนิดนึงนะคะว่าเดือนนี้นะคะ เดือนมีนาคม เดี๋ยวจะมีการเปิดสอนซูมออนไลน์ของรอบประชาชนทั่วไปด้วยนะคะ ในวันที่ สิบเจ็ด นะคะ สิบเจ็ด มีนาคมนี้นะคะ จะเป็นเรื่องหินรอบรีรันนั่นเองค่ะ และวันที่ ยี่สิบสี่ นะคะ จะเป็นเรื่องหินภายใต้กล้องจุลทรรศน์นะคะ ใครที่สนใจนะคะ เตรียมตัวรอไว้เลยนะคะ เดี๋ยวเปิดรับสมัครแล้วจะได้รีบสมัครกันเนาะ
ค่ะเริ่มกันเลยไหมคะพี่มะเหมียวเพื่อไม่เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ
อ่า ได้เลยค่ะ อ่ะ วันนี้นะคะ พี่ออยอย่างที่บอกไปเริ่มแรกนะคะ ว่าพี่ออยมีเรื่องที่จะมาปรึกษาพี่มะเหมี่ยวนะคะ พี่ออยมีเรื่องอะไรคะ บอกมาเลยค่ะ
ก็คือพี่ออยนะคะพอดีว่ามีเพื่อนของพี่ออยที่เกิดเดือนมีนาคมค่ะและพี่ออยอยากจะหาของขวัญให้เพื่อนสักหนึ่งอย่าง
ค่ะ
อยากจะให้พี่มะเหมียวช่วยคิดหน่อยนะคะว่าควรหาอะไรให้เพื่อนดี
อาหาร พี่ออยมาถูกทางแล้วค่ะ ถามได้ถูกคนมากนะคะ
ค่ะ
พี่มะเหมี่ยวก็อยากจะแนะนำอันนี้เลยค่ะ พี่ออย ก็คือแร่อะความารีนค่ะ ซึ่งเป็นแร่ประจำเดือนเกิดของคนที่เกิดเดือนมีนาคมด้วยค่ะพี่ออย อ่ะ แต่ก่อนที่พี่ออยจะเรียน เอ่อ จะไปซื้อให้เพื่อนนะคะ พี่มะเหมี่ยวก็อยากจะบอกนิดนึงค่ะ ว่าตัวแร่เขามีความน่าสนใจยังไงนะคะ
ค่ะ
อยากจะบอกพี่ออยสักนิดนึงค่ะ
ดีเลยค่ะพี่มะเหมียวเผื่อว่าเพื่อนพี่ออยถามนะคะพี่ออยจะได้ตอบถูกนะคะว่าที่มาที่ไปของของขวัญชิ้นเนี้ยมันมีที่มาที่ไปยังไงค่ะ
อ่า แร่อะความารีนนะคะ เป็นอัญมณีชนิดหนึ่งในประเภทแบริลนะคะ มีสีฟ้าอมเขียวจนถึงสีฟ้าเขียวเลยนะคะ ธาตุในสีฟ้าอมเขียวนะคะ ก็คือธาตุเหล็กนะคะ ธาตุเหล็กนั่นเองนะคะ คำว่าอะความารีนนะคะ
ค่ะ
มาจากภาษาละตินค่ะ อะควานะคะ แปลว่าน้ำ มารีแปลว่าทะเลนั่นเองค่ะ ชื่อเรียกว่าอะความารีนจึงบ่งชี้ถึงสีของน้ำทะเลนั่นเองนะคะ ค่าความแข็งนะคะ จะมีอยู่ประมาณ เจ็ดจุดห้า ถึง แปด เลยนะคะ ย้ำนะคะ ค่าความแข็งของเขานะคะ อยู่ที่ เจ็ดจุดห้า ถึง แปด นะคะ มีค่าความถ่วงจำเพาะเนี่ยประมาณ สอ จุดเจ็ดสอง นั่นเองนะคะ
ค่ะ
แร่อะความารีนนะคะ พบเจอในหินที่มีชื่อว่าหินเพกมาไทต์ค่ะ และหินแกรนิตเนาะ พบได้หลายแห่งนะคะ หลายหลายจังหวัดหลายประเทศนะคะอ่ะขอพูดเป็นเรื่องของประเทศก่อนเนาะ ก็จะเป็นประเทศมาดากัสการ์นะคะ
ค่ะ
บราซิล ไนจีเรีย สหรัฐอเมริกา แซมเบียนะคะ และในแถบเทือกเขาอูรานด้วยนะคะ ประเทศรัสเซียนะคะ หรือที่เป็นจังหวัด เออไม่ใช่จังหวัดสิ ต้องบอกว่าต้องเป็นประเทศก่อน ประเทศของประเทศไทยเรานะคะ ก็จะพบเจอหลายจังหวัดนะคะ อย่างเช่น จังหวัดราชบุรีนะคะ ที่เราพบก็จะมีเนื้อขุ่นนะคะ มีรอยร้าวมากนะคะ แล้วก็ที่พบเนื้อใสก็จะพบที่จังหวัดตากค่ะพี่ออย
ค่ะ
และผลึกสีน้ำเงินนะคะ เราพบที่อำเภอแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่นั่นเองค่ะ แร่ชนิดนี้นะคะ มีราคาตั้งแต่หลักร้อยจนถึงหลักหมื่นเลยค่ะ
โหหลักหมื่นเลยเหรอคะพี่มะเหมียวแบบนี้พี่ออยจะซื้อให้เพื่อนไหวเหรอคะเนี่ย
อ่ะก็ต้องบอกนิดนึงนะคะว่าอย่างที่บอกค่ะว่ามีหลักร้อยด้วยค่ะ พี่ออยก็สามารถซื้อได้นะคะอ่ะแล้วก็พี่มะเหมี่ยวขอเดานิดนึงนะคะว่าเพื่อนพี่ออยนะคะจะมีลักษณะเป็นแบบนี้ใช่ไหมถ้าพี่มะเหมี่ยวทายถูกนี่อีกนิดนึงจะไปตั้งสำนักแล้วนะคะ
ค่ะ ค่ะลองดูลองดู
อ่ะเพื่อนพี่ออยนะคะมีอารมณ์อ่อนไหวง่ายชอบเสียสละเห็นอกเห็นใจผู้อื่นชอบทำงานที่ละเอียดอ่อนแล้วก็บางครั้งพี่ออยเคยสังเกตไหมคะเพื่อนมีความลึกลับ
โหพี่มะเหมียวแม่นมากเลยค่ะแบบนี้ต้องไปเปิดสำนักหมอดูได้เลยนะคะเนี่ยแม่นมากค่ะ
นะ พี่มะเหมี่ยวคือสามารถดูดวงให้กับคนทุกเดือนได้เลยนะคะเนี่ยอ่าแล้วก็ที่อย่างที่บอกว่าเมื่อกี้ที่พี่พี่มะเหมี่ยวเดาไปนะคะ ก็คือลักษณะของคนที่เกิดเดือนมีนาคมนั่นเองนะคะ คนลักษณะนี้นะคะ อยากจะบอกว่าอันนี้แอบกระซิบค่ะมูเตลูได้นะคะ
ค่ะ
อ่าคนลักษณะนี้นะคะสามารถบูชาไม่ใช่บูชาเขาเรียกอะไรล่ะคล้องหรือใส่อัญมณีอะความารีนนี้ได้นะคะ เพราะว่ามันเป็นอัญมณีแห่งท้องทะเลนั่นเองค่ะ สัญลักษณ์แห่งความสุขและความสดใสในวัยเยาว์นะคะ จะทำให้คนใส่เนี่ยรู้สึกว่ามีความหวังสุขภาพดี มีพลังบำบัดนะคะ ช่วยลดความโกรธและจิตใจสงบนั่นเองนะคะ เพิ่มพูนความฉลาดและความคิดสร้างสรรค์นะคะ เพิ่มความเชื่อมั่นในตัวเอง และหากเราพบอะความารีนเดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลนะคะพี่ออย
ค่ะ
จะช่วยบรรเทาอาการเมาคลื่นได้ด้วยค่ะ แล้วก็มีความปลอดภัยจากอุบัติภัยเสมอนะคะ
ค่ะ
เชื่อว่าผู้ชายนะคะที่มอบอะความารีนเป็นของขวัญในวันแต่งงาน เขาให้ความเชื่อว่าจะใช้ชีวิตคู่ยืนยาวค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะพี่ออยสามารถที่จะซื้อให้เป็นของขวัญวันเกิดเพื่อนก็ได้นะคะ หรือว่าจะให้เป็นของขวัญวันแต่งงานก็ได้นะคะ
ดีเลยค่ะพี่มะเหมียวแล้วพี่ออยก็ได้ของขวัญวันเกิดให้เพื่อนละขอบคุณพี่มะเหมียวมากนะคะแต่ว่าก่อนที่เราจะจากกันนะคะ
อ่ะก่อนที่เราจะจากกันยังสิพี่ออยเรายังไม่จากกันนะคะ เราต้องอย่างที่บอกค่ะว่ามาร่วมไลฟ์สดของเรานะคะ ก็จะต้องมีของรางวัลติดไม้ติดมือกลับบ้านนั่นเองนะคะ
ใช่ ค่ะวันนี้เรามีของรางวัลมาแจกห้าชิ้นด้วยกันนะคะ
ห้าชิ้นเลยเหรอคะพี่ออย โอ้โห เยอะมากๆนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่ตั้งใจฟังนะคะ
ชิ้นแรกเลย
ก็จะตอบได้ แล้วก็จะได้ของรางวัลติดไม้ติดมือเราไปนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะว่าคนที่ร่วมกิจกรรมกับเราเนาะ จะต้องขึ้นหัวผู้แชร์นะคะ จะต้องตอบถูกนะคะ และขึ้นหัวผู้แชร์เนาะ
ค่ะและอย่าลืมแชร์เป็นสาธารณะด้วยนะคะน้องๆของรางวัลชิ้นแรกนะคะก็คือกระเป๋าผ้าค่ะ
ใช่ค่ะ อ่ะ โอ้โห สวยเก๋มากนะคะ อันนี้ก็สามารถพกพาไปได้ทุกที่นะคะ อย่างเซเว่นเขาไม่แจกถุงใช่ไหม ก็พกไปเซเว่นได้นะคะ
ค่ะ เข้าสู่คำถามข้อแรกกันเลยเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ
ค่ะ
คำถามข้อแรกนะคะคือธาตุที่ให้สีฟ้าอมเขียวแก่อะความารีนคือธาตุอะไรค่ะ
อันนี้พี่มะเหมี่ยวก็พูดไปแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่ตั้งใจฟังก็จะตอบถูกนะคะ
ค่ะ
ง่ายมากๆเลยนะคะนี้
ง่ายมากเลยค่ะ
ไหนดูซิมีคำตอบมาหรือยัง โอ้โห ยินดีต้อนรับ สิบแปด คนดูที่อยู่กับเรานะคะ ต้องบอกก่อนนะคะว่าเดี๋ยวพี่แอดมินจะทำการสุ่มเพื่อกระจายของรางวัลไปสำหรับคนที่เน็ตช้าด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ตอบกันมาได้นะคะ
ค่ะ
ตอบกันมาได้เลยนะคะ
ที่สำคัญคือเราจะยึดหลักของยึดเน็ตของแอดมินเป็นหลักนะคะ
อ่า พี่แอดมินปักหมุดมาแล้วค่ะพี่อ้อยค่ะ
ได้ผู้โชคดีแล้วนะคะ
อ่า น้องณัฐวุฒินั่นเองนะคะ น้องณัฐวุฒินะคะ ตอบมาว่าธาตุเหล็กถูกไหมคะพี่ออย
ธาตุเหล็ก ธาตุเหล็กคือคำตอบที่ถูกต้องค่ะ
เย้ น้องณัฐวุฒิคือเพิ่งเห็นว่าสแลชชื่อเล่นมาด้วยว่าน้องไอซ์นะคะ ยินดีด้วยนะคะ น้องไอซ์แคปรูปเลยนะคะ แคปรูปเสร็จแล้ว ไปที่เพจพิพิธภัณฑ์ของเรานะคะ ที่ไลฟ์สดอยู่นี้นะคะ ไปที่ข้อความ
ค่ะ
ส่งรูปแจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรให้เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเราจะจัดส่งของรางวัลไปให้ถึงบ้านเลยค่ะ
เข้าสู่ข้อที่สองเลยไหมคะพี่มะเหมี่ยว
อ่า ข้อที่สองพี่มะเหมี่ยวขออนุญาตเป็นคนถามนะคะ ข้อที่สองนะคะ พร้อมหรือยังคะ น้องๆพร้อมแล้วใช่ไหมคะ พร้อมแล้ว คำถามข้อที่สองมาเลยค่ะ คำถามข้อที่สองถามว่า คำว่าอะความารีนในภาษาละตินแปลว่าอะไรนะคะ คำว่าอะความารีนนะคะ ในภาษาละตินแปลว่าอะไร
อันนี้
ง่ายมาก
อันนี้พี่มะเหมี่ยวก็พูดไปแล้วตั้งแต่ต้นคลิปแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ ตอนนี้ก็ตอบกันเข้ามาได้เลยนะคะ ตอบกันเข้ามาได้เลยนะคะ จนกว่าพี่แอดมินจะปักหมุดเนาะ สามารถตอบกันมาได้เลยนะคะ
ตอบกันเข้ามาได้เลยนะคะ
อ่า อะความารีนนะคะ อะความารีน โอ้โห โอ้โหเริ่มตอบกันมาแล้วค่ะ
โอ้โหเริ่มมาแล้วค่ะ
เริ่มตอบกันมาแล้วนะคะ ยินดีด้วยนะคะ สำหรับน้องไอซ์ที่ได้ของชิ้นแรกและชิ้นสองนะคะ
ค่ะ
จะเป็นใครนะคะ รีบตอบกันเข้ามาเลยค่ะ
คำตอบมารัวๆเลยค่ะพี่มะเหมี่ยว
รัวมากค่ะ ตอนนี้พี่แอดมินบอกตาลายแล้วค่ะ โอ้โห โอ้โห
มาเลย
ตอบก็คือมาในทางเดียวกันนะคะ มาในทางเดียวกันเนาะ แสดงว่าตั้งใจฟังที่พี่มะเหมี่ยวบอกไปเมื่อกี้นะคะ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวรอแอดมินสักครู่นะคะ
พี่แอดมินบอกโอ้โหตาลายมากเพราะตอบกันมารัวๆเลยนะคะ ตอบกันมารัวๆเลยค่ะ อย่าลืมนะคะว่าคนที่ตอบนะคะจะต้องตอบถูกและเป็นผู้แชร์อ่ะได้แล้วค่ะได้ผู้โชคดีแล้วนะคะ ก็คือคุณสุดารัตน์นะคะ หมอแจม ตอบว่าน้ำทะเลซึ่งเป็นคำตอบที่ถูกต้องนั่นเองนะคะ
ค่ะ ยินดีด้วยค่ะ
อควานะคะแปลว่าน้ำเนาะแล้วก็มารีแปลว่าทะเลนั่นเองค่ะ ยินดีด้วยนะคะ อย่าลืมแคปรูปแล้วก็ทักเพจพิพิธภัณฑ์แร่และหินจังหวัดระยองของเรานะคะ
ค่ะ
อ่า
เข้าสู่ข้อที่
ข้อที่สามนั่นเองค่ะ ใครยังไม่ได้ต้องมาลุ้นรางวัลในข้อนี้ต่อนะคะ
อันนี้ก็แจกกระเป๋าผ้าเหมือนเดิมนะคะ กระเป๋าผ้าของเราเยอะมากเลยนะคะพี่มะเหมี่ยว
อ่า ใช่ค่ะ แล้วก็ทุกคนได้ไปก็น่าจะได้ใช้แน่ๆเลยนะคะ
ค่ะ สำหรับคำถามข้อที่สี่นะคะ ถามว่า
ข้อสามข้อสามพี่ออยใจเย็น
ขอโทษค่ะ รีบมากไม่รู้จะรีบไปไหน
<laughs> รีบ <laughs> อ่าคำถามข้อที่สามนะคะ
ค่ะ สำหรับคำถามข้อที่สามก็คือ แร่อะความารีนมีค่าความความแข็งที่ประมาณเท่าไหร่ค่ะ
อันนี้บอกเลยย้ำไปสองรอบ
พี่มะเหมี่ยวย้ำไปสองรอบเลยค่ะ
ย้ำไปสองรอบเพราะฉะนั้นจะต้องตอบให้ได้นะคะ ย้ำไปสองรอบนะคะอ่า
คำตอบมาหรือยังคะพี่มะเหมี่ยว
ไม่รู้ว่าเน็ตพี่มะเหมี่ยวช้าหรือว่ายังไงนะคะ <laughs> อ่ะพี่แอดมินบอกยักหน้าพี่แอดมินบอก
อืม
มาแล้วมาแล้วคำตอบออกมาแล้ว
เริ่มมาแล้วค่ะ
โอ้โห คือที่เราย้ำไปไม่เสียหลายนะคะ
แสดงว่าน้องๆตั้งใจฟังกันมากเลยนะคะเนี่ย
โอเคค่ะ มาแล้วนะคะ มาแล้วค่ะ น้องต้นกล้านะคะ น้องต้นกล้าตอบว่าอะความารีนนะคะ ความแข็งอยู่ที่ เจ็ดจุดห้า ถึง แปด เลยนะคะ น้องต้นกล้าแคปรูปนะคะ แล้วก็ทักเพจพิพิธภัณฑ์แร่และหินจังหวัดระยองของเราได้เลยค่ะ อ่า น้องต้นกล้าอย่าลืมแคปรูปนะคะ อ่ะ แคปให้ติดพี่นะคะ ต้องแคปให้ติดพี่นะคะ ถ้าไม่ได้รูปนี้พี่ไม่ให้นะคะ อ่า
โอเค
น่าจะได้แล้วนะคะ อ่ะ คำถามข้อต่อไปนะคะ พี่มะเหมี่ยวขอถามนะคะ แล้วก็แจกเป็นแก้วน้ำแบบนี้นั่นเองค่ะ คำถามข้อที่สี่นะคะ ถามว่าส่วนใหญ่นะคะ เราพบแร่อะความารีนเนี่ยเกิดในหินชนิดใดนะคะ อันนี้ขอใบ้ว่ามีสอง
ค่ะมีสองชนิดนะคะ
สอง ใช่ค่ะ ตอบกันเข้ามาได้เลยนะคะ ตอบกันเข้ามาได้เลยนะคะ ตอนนี้ก็รอคำตอบของทางบ้านนิดนึงนะคะ
ตอนนี้รอสักครู่นะคะ เน็ตอาจจะช้านิดนึงนะ
ใช่ มาแล้ว มาแล้ว มาหรือยัง บอกมาแล้วไว้ก่อน <laughs> พี่บอกมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เริ่มมาแล้วค่ะพี่มะเหมี่ยว
โอเค
เริ่มมาแล้ว
อ่า เริ่มมาแล้วนะคะ คำตอบเริ่มมาแล้วนะคะ
ขอเป็นหินสองชนิดนะคะ
อ่า ใครจำได้ก็ตอบกันมาได้เลยนะคะ อ่า
เริ่มมาแล้วค่ะ
เริ่มมาแล้วนะคะ เริ่มมาแล้วค่ะ ได้ผู้โชคดีเรียบร้อยค่ะพี่ออยค่ะ ก็คือ
ค่ะ
น้องอ่างเปานั่นเองนะคะ
เอ
เย้ยินดีด้วยนะคะ น้องอ่างเปาตอบมาว่าหินเพกมาไทต์และหินแกรนิตนั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะ
ค่ะ
น้องอ่างเปานะคะ แคปรูปนะคะ แล้วก็ทักเพจพิพิธภัณฑ์แร่และหินจังหวัดระยองได้เลยนะคะ คนที่ได้รางวัลแจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรให้เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวทางแอดมินจะจัดส่งของรางวัลไปให้นะคะ
ค่ะแคปแล้วใช่ไหม
อ่า น่าจะแคปแล้วนะคะ
ไปคำถามข้อสุดท้ายเลยนะคะ
คำถามข้อสุดท้ายนะคะ ใครที่ยังไม่ได้รางวัลต้องรีบช่วงชิงแล้วนะคะ
คำถามข้อสุดท้ายเราจะแจกหมวกนะคะ
ถามว่า เอาละเอาละ
เข้าสู่คำถามแล้วนะคะข้อสุดท้ายคำถามคือให้น้องๆยกตัวอย่างจังหวัดในประเทศไทยที่พบแร่อะความารีนมาสักหนึ่งจังหวัดค่ะ
โอ้โห คือพี่มะเหมี่ยวก็บอกไปหลายจังหวัดนะคะ เลือกมาสักหนึ่งจังหวัดค่ะ
ค่ะ ง่ายมากเลยนะคะน้อง
หนึ่งจังหวัดเท่านั้นนะคะ อ่า รอเลยค่ะ รอเลยค่ะ
ๆมาหรือยังคะพี่มะเหมียว
คำตอบเน็ตพี่มะเหมี่ยวอาจจะช้านิดนึงนะคะ
เริ่มมาแล้วค่ะ
ต้องยึดเน็ตพี่แอดมินเป็นหลักนะคะ อ๋อ พี่แอดมินบอกยักหน้าแล้วบอกว่ามาแล้วมาแล้วคำตอบเริ่มมาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
ขอแค่หนึ่งจังหวัดเท่านั้นนะคะ หนึ่งจังหวัดเท่านั้น บอกไปหลายจังหวัดจริงๆ ขอแค่หนึ่งจังหวัดเท่านั้นค่ะ เอาละ ได้ผู้โชคดีเรียบร้อยค่ะพี่ออยค่ะ
ค่ะ
คุณวีนั่นเองนะคะ คุณวีนะคะ
ยินดีด้วยค่ะ
คุณวีตอบมาว่าแม่แจ่มเชียงใหม่นั่นเองค่ะ คุณวีแคปรูปเลยนะคะ ได้หมวกสวยๆแบบนี้ไปใส่กันแดดได้นะคะ
แคปรูปแล้วทัก inbox เพจมาเลยนะคะคุณวี
ใช่ค่ะ เพราะเราไม่สามารถที่จะทักใครไปก่อนได้นะคะ เพราะฉะนั้นจะต้องทักมาแล้วก็แจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรให้เรียบร้อยนะคะ ยินดีกับผู้โชคดีทุกๆท่านนะคะ ถ้าหากใครที่ไม่ได้ของรางวัลวันนี้นะคะ ไม่ต้องเสียใจนะคะ สามารถไปร่วมสนุกกับเกมประจำสัปดาห์ของเราได้นะคะ ที่หน้าเพจ Facebook เนาะอ่ะ และที่เห็นนะคะ ต้องย้ำกันอีกรอบนึงนะคะ ว่าเรามีคลาสเรียนออนไลน์นะคะ มีทั้งหมด สิบสอง เรื่องเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องหิน เรื่องโลก เรื่องแร่ ซากดึกดำบรรพ์นะคะ วิวัฒนาการของสิ่งมีชีวิต ธรณีพิบัติภัย ทรัพยากรธรณีประจำจังหวัด น้ำบาดาล ปิโตรเลียม ซากดึกดำบรรพ์ภายใต้กล้องจุลทรรศน์นะคะ หินภายใต้กล้องจุลทรรศน์ และแร่ภายใต้กล้องจุลทรรศน์นะคะ ใครที่สนใจอยากจะเรียนก็สามารถติดต่อเรามาได้เลยนะคะ ทุกอย่างฟรีหมดนะคะ แล้วก็ต้องบอกนิดนึงนะคะว่า
ค่ะ
เดี๋ยวเดือนนี้จะมีวันที่ สิบเจ็ด นะคะ เป็นเรื่องหินรอบรีรันนั่นเองนะคะ เปิดให้สำหรับประชาชนทั่วไปนะคะ และวันที่ ยี่สิบสี่ นะคะ เป็นหินภายใต้กล้องจุลทรรศน์นะคะ
ค่ะ
ใครที่อยากจะเรียนก็เตรียมตัวรอเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเปิดรับสมัครหน้าเพจนะคะ แล้วก็ที่เห็นที่จอนี้นะคะ ก็จะเป็นช่องทางการติดต่อหรือติดตามนะคะ ทางโซเชียลมีเดียจะมีทั้งหมด สาม ช่องทางนะคะ ก็คือ Facebook และ YouTube ชื่อพิพิธภัณฑ์แร่และหินจังหวัดระยอง Instagram นะคะ ชื่อระยอง Museum underscore ดี เอ็ม อาร์ ค่ะ ใครยังไม่ได้ติดตามเราไปติดตามกันไว้ได้นะคะ จะได้ไม่พลาดกิจกรรมดีๆเนาะ
มีของรางวัลรอน้องๆอยู่เพียบเลยนะคะ
ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ติดตามไว้ก็ไม่เสียหายนะคะ ได้ทั้งความรู้แล้วก็ของรางวัลให้น้องๆได้ร่วมสนุกกันนะคะสำหรับวันนี้นะคะ
ค่ะ
ก็เดินทางมาช่วงสุดท้ายแล้วนะคะ อาจจะต้องกล่าวอำลากันนะคะ และพบกันใหม่ในเดือนเมษายนนะคะ จะมาวันไหนก็ต้องไปลุ้นกันนะคะ หน้าเพจนะคะไปลุ้นกันหน้าเพจนะคะ
ค่ะ
สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ